ลูกจ้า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 
อันนี้ท่าเรืออะไรท่าเรือไผ่ทุ่ง อ่ะอ่ะอ่ะ
ตาเอ
วันนี้เราไปไหนคะเนี่ย
อันนี้ไปไหว้ปู่อือลือกันค่ะ
ไปป้ายวูอูอือลือนะ
มาตั้งแต่เช้าเลย7 โมง
7:01 7:01 อันนี้เรามาครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ครั้งแรกเรามาขอพรใช่ไหม
เรามาขอ
เรามาขออะไร
แล้วก็ได้ได้เกินคาดอยู่เราก็
เกินคาดเลยเกินคาดแบบกี่เท่าตัววะ
มาไหว้ เป็น10 เท่าตัวเลย
10 เท่าตัวเลยนะโอ้
แต่เรายังไม่บอกเราไม่บอกว่าเราขอเรื่องอะไร
เออ เดี๋ยวเราจะไปท่าเรือเก่าที่เราเคยขึ้นนะ
ค่าเรืออยู่นี่ค่าบัตรก็ประมาณ50 บาท
ท่าเรืออะไร
ไปกลับ
ท่าเรืออะไรนะ
ไปอีกค่ะ
อันนี้ท่าเรือคุณพูนทรัพย์เหรอ
อ๋อวิลินจีเต็มต้นเลย มันก็มีหลายท่าเรือนะคะเลือกขึ้นเอา
อืม
ได้เหมือนกัน
อันนี้เป็นอันนี้อ๋อ ท่าเรือวิสาหกิจชุมชน ท่าเรือ สวนแม่กำนัน
อันนี้ก็จะใกล้ๆ
โอ๊ยทำไมเรามาเช้าจังเลยอ่ะ มันจะมีใครไปไหมเนี่ย ฮะไปหาอะไรกินกันไหม
ไม่เป็นไรค่ะรีบไปแล้วค่อยหาไหว้เสร็จค่อยหาอะไรกินก็ได้
เออ
ไหว้ก่อน
นี่นะทุกคนนะ เป็นท่า
ก็จะมีท่าเรือให้เลือกขึ้นนั่งเรือไปไหว้ปู่อือลือนั่นนะคะเกาะกลางน้ำไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า
คือท่าเรือค่อนข้างเยอะนะ
นี่ไงถึงแล้วเปล่านู่นข้างหน้า
อันนี้ท่าเรือไทยเศรษฐี โอ้เดี๋ยวนี้ท่าเรือเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาทำแบบว่าหน้าเข้านะ
รับ summer ไงรับ summer
เออ
วันหยุดสงกรานต์
ก็ถ้าทุกคนมานะก็ มันก็น่าลงทุกท่านะ
ไปไหว้นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็แล้วแต่คนเชื่อเนาะแต่เราไว้เชื่อแล้วก็มาไหว้บ่อย
อืม
สบายใจด้วย ได้มาเที่ยวด้วยชมวิวนั่งเรือ อันนี้มารุโกะมาด้วย พามารุโกะมานั่งรถเล่น แต่ไม่รู้มารุโกะจะไปได้หรือเปล่าถ้าเรือแม่ติ๋ม
ตรงไหนนี่ไง นะฮะ เราจะมาขึ้นเรือท่าเรือแม่ติ๋มนะ
อ๋อเขา มีรถข้างหลังไหม
ไม่มีค่ะ โอ้รถคันแรกเลยเขาคงตกใจไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเรา มีภารกิจ
เออแล้วเขาจะไปให้เราไหมเนี่ย ฮะ
ก็ต้องถามเขาดูก่อน
เขาออกกี่โมงอะ ทำไมมันเงียบมากเลยอะถ้าเงียบเราต้องไปหาอะไรกินก่อนนะ
เองลงไปถามเขาดูสิ
โอเคโอเค
ใส่แมสลงไปถามเขาดู เดี๋ยวเขานั่งรอในรถ
ไปถามเขา
ป๊าไปแล้วป๊าไปแล้ว
วันนี้เรามาเช้ามากเลยนะทุกคนนะ แต่ไม่รู้เขาจะวิ่งเรือช่วงกี่โมง อันนี้คือร้านนะ โห อันนี้ก็จะเป็นชุดนะทุกคนนะ ชุด20 บาท มีนะ เดี๋ยวหาเจ้าของก่อนเจ้าของอยู่ไหนก็คือ โทษนะครับ โอ้สวยมากเลยนะ โทษนะฮะ เรือเขาวิ่งกี่โมงครับปกติ
โอ้ ปิดบอก
ไม่ถึงว่าวิ่งช่วงเช้า
โอ้ จะไปไหว้ปู่
ครับ
ซื้อตั๋วลงทะเบียนแล้วก็เลือกของไหว้ก็ไปได้เลย
อ๋อคนเดียวก็ไปได้เหรอ
มาคนเดียวเนาะ
ใช่มาพอดีมาสองคนอยู่ในรถคนหนึ่งแต่ปกติเขาวิ่งประมาณกี่โมงหมายถึงว่าคนที่เขามา
จ้าเดี๋ยว
อันเนี้ยมาไหว้
โอ้ที่มาไหว้
ครับ
ไป
พอดี
ออกไปเที่ยวหนึ่งแหละครับ
ไปเที่ยว
อ๋อไปเที่ยวอ๋อมีออกไปอยู่
ครับ
มาได้เลย 6 โมง
จะเริ่มจาก6 โมง
6 โมงถึง6 โมงเย็นเพราะว่าเลื่อนเวลาจาก5
ครับ
โมงเป็นปิด6 โมง
อ๋อพอดีวันนี้มีภารกิจก็เลยมาเช้า
จ้าจ้าจ้าได้
ครับโอเค โอเค
มาคนเดียวใช่ไหมครับ
มาสองคนให้อยู่ในรถคนหนึ่ง นี่ฮะของบ้านฮะชุดละ20 บาทเดี๋ยวเราไปถามป้ายก่อน นี่เป็นท่าเรือแม่ติ๋มนะทุกคนนะ ครั้งก่อนเราก็มาท่าเรือนี้นะ ครับมันมีเรือออกไปแล้ว รอบนึง
ครับไปได้เลย
แต่ก็มีคนมาเช้ากว่าเรานะ
อ้าวเหรอ
ใช่ มีคนมาเช้ากว่าเรา
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้399ครับผม
399
399
ครับผม อันนี้เป็นมหาโชค
อ๋อ
เป็นบ่วงก็เหมือนกันครับผมบ่วงแล้วก็บาท
เอาไหน 399นะเอาเลยไง
นี่ 399 อันนี้ปู่ย่า599
อันนี้ก็399หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับอันนี้599ครับผมเป็นปู่ย่า
อันนี้599 อันนี้399
ครับผม ครับผม
399ข้างบนนี่นะ
ข้างบนนี้1499
1499โอ้สวยมากเลย อันนี้บวงก็ 399
อันนี้ ครับผม 1599 1499
อันนี้ 599
ครับผมอันนี้มาคู่199อันนี้ตะกร้าละ100ครับ ตะกร้าละ100มีครบเซ็ตเหมือนกันมีใบสีกระเป๋าน้ำแดง
เอา 399ไหม
เอาอันนี้
เรา 399 ไปคู่หนึ่งแล้วกัน
อันนี้ก็มีหมากคู่ด้วย
อันนี้หากู
เอาองค์ไหน
อืม
เป็นองค์ฮะ
สีทองค่ะ อ๋อสีทอง
อ๋ออันนี้ 599
อันนี้ 599อะค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นปู่ย่า
อันนี้ก็สวยนะ
อ๋อ
ครับ
นี่นะ
399อันไหนนะคะ
มีตัวเล็กเนี่ยตัวเนี้ยบวง
ตัวนี้ฮะ อย่างนี้แล้วก็มีอย่างนี้
เดี๋ยวเราค่อยไล่เลเวลไปเลเวล
เอานี้ก็เอา599ก็ได้อ่ะ
ครับผม
คู่นี้599
ผมได้ใส่
เดี๋ยวเราไปใช่ไหม
ว่าเมื่อก่อนเห็นมันจะมีอันองค์199ที่เธอมาแต่ว่าอันนั้นไม่มีแล้วมั้ง
อ๋ออันนี้องค์เล็กองค์เล็กเอ๋มันไม่มีครับ
โอเคอันนี้ค่ะ599พร้อมกับ ตั๋วเรือสองที่
มากมาก ฮะ
เรือ แก้วเรือ
จริงๆอยากได้ชุดหมากพลูนะ
ตัวเรือคนละ 50 บาทนะครับสองตัวนะครับ คนละ50 บาทครับ
เป็นโอนนะคะ
ครับ ครับตัวนั้นเลยครับ
เอาโกะไว้ในรถ โกะนั่งในรถด้วยนั่งรอแม่ในรถนะ
เปิดกระจกให้โกะก่อน มาแล้วใครนี่พูดกัน ติดโอ้มีรูปอันนี้พอดีเลยนี่
อืม
ของนี้ นี่นะฮะทุกคนเป็นชุด599นะครับ ก็เป็นรอบที่2แล้วที่เรามานะฮะครั้งแรกแล้วก็มาไหว้นะฮะ มีแต่ธูปนะ แล้วก็เราก็มาขอ ท่านปู่อือลือนะฮะแล้ว ก็ได้ตามที่เราหวังไว้นะฮะ ก็ เรียกอะไร สิ่งที่ขอมาก็ เกินมาหลายโหหลายหมื่นเท่าโหไม่น่าไม่ใช่ร้อยเท่านะ หมื่นเท่าตัวเลย มันไม่ใช่ร้อยเท่านะมันเป็นหมื่นเท่าเลยนะถ้าคำนวณดูแล้ว
เหรอ
เอ้าไม่หมื่นเท่าได้ไงอะ นี่ ทางเข้า
ไปกัน มาเร็วรีบเดินเดี๋ยวลูกรอ พอดี เอาลูกไว้ในรถ เปิดกระจกให้เรียบร้อยแล้ว
ที่ใส่กล้องมา แต่ไม่ได้เอาใส่
เนี่ยเออ ตัวแหละ เขาหวานข้าวแล้วเหรอ
แสดงว่าคนมาก็ค่อนข้างเยอะนะ ดู
599เออก็ราคาเท่ากับถ้าเราซื้อมาก่อนมันจะเป็น ขายแยกเนาะจะเป็นอันละ199 พานละ199
อืม เดี๋ยวกลับมาต้องอันนี้ด้วยนะ
ปล่อยปลา
ปลาไหลอ่ะ
ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีให้โอนหรือเปล่านะ เพราะเรามีแต่เงินโอนไม่มีเงินในบัญชี
อ๋อ
ไม่กดเงินสดให้
เราก็มาถึงตรงท่าเรือแล้วคุณ เรือตรงนี้ปะ
อ๋อโทษนะ
เรือข้างล่างข้างล่าง
เรือไหนสวยสนใจเอาเรือเล็ก
เรือเล็ก ดีกว่าครั้งก่อนมากเลยนะ ครั้งก่อนที่สมัย
ท่าเรือแม่สี
ตัวเข้ามา เอาลงไปก่อน มาถึงนี้กันนะนั่งนั่งนั่งกัน ลองมันเรือมันยกเยกข้างบนข้างบน
ไปเลย ไป
ตัวใส่อะไร
จะใส่ต่อไหมล่ะ
ตัวใส่อะไรเขาถือให้ นะครับ
ขอตั๋วด้วยนะครับ นี่ค่ะ เดี๋ยวพอ โกว่าจะรอในรถก่อนป๊าป๊ากับมามีไม่เห็น
อืม คือจะบอกว่าเราไม่ได้เหมา <laughs> เรือนะ
ไพรเวท เรามาเช้า
เออมาช้ามาก โอ้
นี่ไงตัวมานั่งข้างหน้า
เอาอันนะ อ่า โอ้เหมือนกับเหมาเรือมา
มีสองคนในเรือ
เออ
ได้ดูวิวข้างหน้า
ถ้าคนอื่นอ่ะ ช่วงนี้เขาคงจะนอนใช่ไหม
ยังไม่ตื่นยังไม่
ไอ้พวกนี้มันมาอะไรแบบว่ามาตอนเช้าปะเอ้ยฝั่งนู้นก็มีนะ
ฝั่งนู้นก็มีท่าเรือ
เออท่าเรือเหมือนกัน
โอ้ น้ำเย็นมากเลยรู้สึกเย็น
อากาศเย็นนะ เย็นมาก ขนาดเรามาเช้ายังมีคนมาเช้าเราอีก ตอนนี้มันมีเรือสองลำที่หนึ่งนะคนแล้วก็ฝั่งนี้อีกลำหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะไกลมาก
เรื่องอะไร ขึ้นไงอ่ะ อ๋อนี่ไง
อืม
อันนี้น้ำยังไม่ขึ้นนะครับทุกคน
โอเคถึงกันแล้ว
ไปตัวขึ้นก่อนถอดชูชีพก่อน
ซูชิไปบนฝั่งนี้
โอเคครับ
ระวัง มันโยก
ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าตอนกลับลงเรือฝั่งตรงข้ามนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมครับ
ขอบคุณครับ ลืมอะไรไหมไม่ลืม
โอเค ระวังระวังนะ เดินต้องเหยียบตรงตะปูนะ
เราก็มาถึงแล้วตอนนี้น้ำยังลดอยู่ยังแห้งอยู่ นะฮะหน้าฝนน้ำก็จะ ท่วม
อะไรนะ
มันจะมีค่าเข้า20 บาท
มีไหม
มีคนมาเขียนในวันนี้
วันนี้มีใช่ปะแต่ว่าเราว่าครั้งก่อนมันฟรีปะ
เขาฟรี
เขาฟรี
แต่อันนี้ให้เขารับโอนหรือเปล่า
นี่นะมีค่าบริการเข้าด้วยนะผู้ใหญ่20 บาทนะเด็กก็10 บาท ชาวต่างชาติผู้ใหญ่200เด็ก101นะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับดูดิ
มีทางเข้าให้ดูทางเข้าดิทางเข้า
ฮะ อ่า หนักไหม
ไม่หนักค่ะทุกคน นี่นะมาบวงสรวงเอามาแต่เช้า
อะไรบวงสรวงเนาะ
มันจะมีโต๊ะบวงสรวงด้วยมีนู่นนี่นั่น ก็ โอ้มาเช้ามากเลย เป็นไพรเวทเลย มาก็ตั้งโต๊ะ
อืม นี่นะทุกคนนะ เราก็มาถึงกันแล้ว
โอ้เป็นทราย อันนี้จุดธูป ก็จุดธูป
อยู่นี่
เอาละ โอเค ไม่ใส่ตัว ไม่ได้ครับ
มันอะไรอ๋อบัตรอะไรเนี่ยอ๋อบทสวดใช่ไหม
ใช่
มันบทสวดคำเดียวกันปะ
คำเดียวกันค่ะคำเดียวกัน
บทเดียวกันปะ
แต่นี้ยังสั้นกว่า แล้วก็แบบ
เดี๋ยวพี่จุดธูปกันเองมา
จุดเทียนค่ะ
ไป
แล้วใครมาจุด ไหว้ จิตตัง อหังวันทา วีเลนะค ราชา วิสุทธิ เทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภ วิโยนะ คันธะปาริตัง
ตัง
ตัวก็ขอน
เขาพูดอะไร ตามตัวนั้น
ตัวเราที่ไรตัวก็ขอเลยนะชอบลืมไปเลย ลืมไปเลยวะเดินไปแล้วลืมกล้อง โอเคก็ค่ะ
ต้องตีละครั้งด้วยไหมวันเราได้ตีปะ
ตี
ต้องตี วน วน วนซ้าย
เออเดินมา
นี่ไงนี่ ต้องวนซ้ายแล้วก็นี่
ไป
ทำไมถึงวนซ้ายอ่ะ
ฮะ
ทำไมต้องวนซ้าย
ไม่วนตามเข็มนาฬิกาค่ะ
เห็นไหมเวลาวันเข้าพรรษา เราพรรษานะที่เดินเวียนเทียนกันอะ เราก็จะวนซ้ายกัน
ตัวละ แล้วลูกรออยู่ ถอดใบสีเสร็จแล้วนะคะนี่ตีของนะคะเอาเลือกเอาชัย
ฝั่งนี้
ของ
เมื่อกี้เป็นตีเอาฤกษ์เอาชัยใช่ไหม
ตีทุกคล้องเลยเหรอ
อ่า ฮะ
ตีทุกคล้องเลยจ้ะ
ตีไงให้ช่องมันดังไง รู้สึกไงบ้างปกติป่ะ
ปกติค่ะ
ปกติ
สามอันเนี่ย
อืม
ว่า สามอันก็ โอเค พี่คนขับเรือรอเราอยู่
ถ้าเหมือนเขาโล่งๆอ๋อกระเป๋า
โอ้น้ำลดมากเลยนะเนี่ย
อืม ครั้งแรกที่เรามาเรือเต็มเลยนะ
อันนี้ยังเช้าไง
เช้า
เคยมาแล้วใช่ไหมครับ มาแล้ว
เคยมาครั้งหนึ่งครั้งนี้ครั้งที่สอง
หลบให้พี่เขาหลบ มีชูชีพก่อน10:30ดี กลับไปหาอะไรกินทัน ห้องน้ำอุ่น
อุ่นเหรอ
เออ จะลองจับดูฝั่งนั้นเลยจับเลย
เออน้ำอุ่น
อุ่นไหมอุ่น เออที่น้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำอุ่น น้ำอุ่นเฉยเลย
ไม่ใช่อุ่นหรอกคืออากาศมันเย็น
อ๋อเหรอ
อากากาศมันเย็นกว่าน้ำ เออ
ถ้าไป ดอนแก้วยังครับ
ดอนแก้ว
ครับ
ตรงไหนคะ อย่าง
ไปไหมครับ
เขามีอะไรอยู่ตรงนั้นคะ
ก็คือไป ก็มีปู่กับเหมือนกันครับ
อ๋อเดี๋ยวไว้วันหลังก็ได้ค่ะพอดีลูกรออยู่ที่รถ
ครับผมโอเคครับ
มีดอนแก้วอยู่ตรงนั้น
ลอยแก้วไหมลอยแก้วยังไงอ่ะ
ดอนแก้ว เหมือนเพราะว่าเป็นศาลาปู่มั้งเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน เหมือนเป็นศาลาที่ตั้งปู่อือลือขึ้นมามั้ง แล้วตรงนั้นจะมีงูถ้าจะไม่ผิดดอนแก้วหรือเปล่ามีงูอยู่ตัวเขาจะมีงูประจำศาล เห็นคุณธิดาบอกนะ ถ้าจำไม่ผิดว่าคือดอนแก้วหรือเปล่า จะมีศาลามีศาลานั้นจะมีงูขึ้นมาอยู่ทุกวันพระ เออ เดี๋ยววันหลังก็ วันนี้มารุโกะรออยู่ที่รถ เป็นห่วงลูก
สวยนะภูเขานะ
สวยภูลังกา
ฮะ
ภูลังกา
ภูลังกา
ใช่ นั่นแหละถ้ำนาคีนาคาอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
ของอะไรอ่ะ
เฮ้ยหนึ่งสอง
เฮ้ย
สามตัว เฮ้ยนกเหรอ
ฮะ
สามสามนี้เปิดได้ไปเลี้ยง
อะไรนะ
มันคือนกหรือไก่สวยนะ
นก
นกเหรอ
นกอะไรสักอย่างนี่แหละ จับนะมันสวยสีมันสวย
สวยนะ
สามตัว ไม่รู้คือนกอะไร ระวังเลยครับ ผมมีแผลเหมือนแตงโม
<laughs>
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้า ใช้บริการอีก
ครับผม
อ่ะ โอเค อ่ะเราก็มาถึงท่าเรือแล้ว
ดูโกะรอแล้ว
แต่ว่าใส่อันเนี้ยอะไรนะไอ้ นี่
ปลา
ไอ้ปลาไหล
ไหลตรงไหน
ได้ผลจริงๆนะ
ฮะ
ก่อนที่เขาจะไปทำงานอุบลอ่ะ
อืม
ฝึกงานโอ้ดีมากเลยนะ ไปไหมไป
ปลาไหลถุงเท่าไหร่เอ่ย
ถุงละ100
ไปทางไหนก็ได้
ถุงละ100เหรอ
ครับผม
โอนได้ไหมคะ
ได้ครับ เอากี่ถุงครับ
เอาถุงเดียวค่ะ ขอบคุณนะคะ ธนาคารอะไรคะ
กสิกรครับ
กสิกร เลขบัญชีค่ะ
022
022
367
367
นะ
477
ทุกคนวันนี้เราก็จะไปปล่อยปลาไหลนะ อันนี้เป็นความเชื่อนะทุกคนนะ มีครั้งน่าจะเป็นปีที่แล้ว นะครับพอดีได้งานใหม่นะทุกคนเราก็ได้ไปฝึกงานอยู่ที่อุบลจังหวัดอุบลนะฮะ ก็คือว่า ยังไงอะอุปสรรคที่เข้ามานะที่เจอนะทุกคนนะ มันแบบราบรื่นมาก จะมีคนช่วยคนคอยแนะนำคอยสอน คอย support อะไรหลายๆอย่างนะทุกคนนะมันก็ทำให้งานแบบว่าโอ้ราบรื่นมากเลย
เนี่ยต้องปล่อย
ไม่ติดขัดเลย
ฝั่งที่มีหญ้าปลาไหลไม่ชอบน้ำลึก
เหรอ
เออ
เนี่ยข้างหน้าก็ได้เนี่ยมันดูแบบไกลๆหน่อย
อ่า
จริงๆนะตัวเขาไปฝึกงานอ่ะ
อ่าฮะ
มันแบบว่า
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอะเนาะ
อาจจะด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
อ๋อตรงนี้พอดีเลยเนี่ยน้ำประมาณนี้ปลาไหลชอบอยู่ ไปนะเจ้าปลาไหลนะอย่าให้เขาจับนะ ลงไงทีนี้
นี่ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ไหม ลองนะลองนะ ก้อนหินอะไรเนี่ยทำไมอยู่ตรงนี้นี่
มาตัวลงมาเนี่ย
ใหญ่ซะไม่กล้าเหยียบเลยอ่ะ
ไป ขอคิดก่อน นะเจ้าปลาไหลรอดปลอดภัยนะเจ้าค่ะนะ คะ ขอให้การงานไหลลื่นราบรื่นทั้งสองคน
นี่ตรงนี้
อย่าได้มีอุปสรรคอย่าได้มีอะไร ไปดูเจ้าปลาไหล ไป
ไม่ไปมันยังอื่นๆอยู่
ตัว
อะ
ปลาไหลไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวไป
กำลังสำรวจอยู่
ยังอื่นๆอยู่
เคลียร์ก่อน
ถาม
ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวกลัวนกมาไง
ว่าอยู่ในถุงกี่วันแล้ว
อ๋อ ไปลูกลงไปนู่นน้ำอยู่นู่นไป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  ไปอย่าเพิ่งมุดดินอย่าเพิ่งมุดดินลงไปก่อน ลงไปก่อนลูกเธอ เออไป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 เดี๋ยวนกมากินไปเร็ว ไปเอออยู่รอดปลอดภัยด้วยลูกด้วย ไปหมดยัง
นี่ ตรงนี้ตรงนี้
เรามาจับได้ ไปไหน หัวไปทางนี้ หัวจะขึ้นทำไมทางนี้ลูก ฉันต้องสอนปลาไหลลงน้ำอีกแล้วเนี่ย
ไปละ
ตรงนู้น
ไปละไปละโอเค
โอเคไป ไปแล้วค่ะ
นั่นไงไม่ใช่
เธอจะไปจับนกเหรอ
<laughs>
โอ้โหโอเค ไม่มาเช้าอย่างนี้ก็หลังเนี่ยถ้าจะมาเช้าอย่างนี้อากาศดี
เอออากาศดีอากาศดี
ไม่ร้อนด้วย เป็น private เลย คนไม่พลุกพล่านด้วยเราไม่ได้รับเชื้อจากคนอื่นคนอื่นก็ไม่ได้รับเชื้อจากเราด้วย
อืม แต่มันก็อย่างว่าแหละ ถ้ามาหลายคนมันก็คึกคืนดีนะ คนเยอะ
บรรยากาศไง
บรรยากาศ
เจอนะคะที่ ไหว้ปู่อือลือของเราและพร้อมปล่อยปลาไหล
อืม เออถ้าเราไปทำสวนต้องเอาผ้าขาวม้าอย่างนี้ด้วยนะ
ค่ะฝากด้วยนะคะ
กองค้าง
อ๋อ อารุโกะงอนแล้วมั้งเนี่ยอยู่ในรถนาน
ปิดคลิปเลยไหม
ฮะ
ปิดคลิปเลยไหม
โอเคค่ะปิดเลยก็ได้ ไม่ปิดในรถ
วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนนะคลิปสั้นๆ
เจอใหม่คลิปหน้าค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
คลิปสั้นๆ
เจอกันใหม่ว่าวิดีโอหน้าเราจะไปที่ไหนกัน
เออข้างหน้าไปไหนอ่ะ
บางทีอาจจะไปถ้ำนาคาถ้ำนาคีหรือว่าขึ้นภูทอกก่อน
เฮ้ยทำนาคายังไม่ได้ไป เออขึ้นภูทอกก่อน
บ๊ายบายค่ะ
โอเคเจอกันคลิปหน้านะทุกคนนะสวัสดีครับ